ตัดต้นไม้ที่พาดทับสายไฟนะคะ มีสายไฟพาดอยู่ข้างบน ตัดแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ กิ่งไม้พาดบนสายไฟข้างบน เพื่อความปลอดภัย กลัวไฟฟ้าจะช็อต เสร็จแล้วก็ตัดแต่งเพื่อความสวยงามถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะคะ ต้นไม้แต่ว่าเราก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่อาศัยเราห่วงเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าในอาคารเรียนมากกว่านะคะเหลือไว้ให้อยู่หนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ไม่ไม่ได้พาดสายไฟปลอดภัยอยู่ไม่ได้พาดสายไฟก็เลยเหลือไว้ เอาเอาออกหมดนี่ส่วนไหนที่เป็นอันตรายเราก็ต้องเอาออกนะคะ ต้องกำจัดออกเพื่อความปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยในอาคารนะคะ ในอาคาร เลื่อยไม่คมแล้วเหรอลูก ตัดอีกได้ไหม ต้องใส่น้ำมันเหรอ
รับฟังคน
อ๋อ ต้องรับ อ่า ต้องรับคมเลื่อยก่อน อ่า ทุกคนมาดูนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆก่อน นี่เป็นต้นปาล์ม ไม่ ไม่รู้ว่าปาล์มสายพันธุ์อะไรนะคะ ก็คงจะเป็นปาล์มสวยงามนี่แหละค่ะ ถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดายอยู่นะคะ ก็ไม่ ก็เราก็ปลูกใหม่ เดี๋ยวเราหาที่ปลูกใหม่ทดแทนนะคะ ถ้าเอาไว้ก็จะเป็นอันตรายต่อสายไฟนะคะ ทุกคนเห็นสายไฟไหมคะ อันตรายค่ะ สายไฟ สายไฟมาจากหมู่บ้านข้างนอก แล้วก็พาดเข้ามาต่อเข้ามาภายในอาคารเรียนนะคะ เราก็ต้องดูว่าอันไหนสำคัญมาก่อนนะคะ ลูกกำลังซ่อมใบเลื่อยอยู่ใบเลื่อยไม่คม คลิปนี้มาสั้นๆนะคะ ทุกๆคน พามาดูการใช้เลื่อย เขาเรียกเลื่อยอะไรลูก เลื่อยวงเดือนเหรอลูก
ได้สู่ครับ
เลื่อยโซ่ เขาเรียกว่าเลื่อยโซ่ ก็จะมีกันโดยทั่วไปนะคะ เดี๋ยวยายพามาดูใกล้ๆ เลื่อยโซ่ อ่ะมันต้องมีการอันลบใบเลื่อยรับคมเหมือนกับเลื่อยทุกประเภทเลยป่ะลูก
ครับ มันปลายมันบอลคมแล้วครับ
ปลายไม่คมแล้ว อะไรก็ตามนะคะ ที่ได้รับการใช้งานอยู่บ่อยๆ ก็จะมีการสึกหรอนะคะ ก็มีขายโดยทั่วไปนะคะ เป็นงานช่างต้องมีประจำไว้ที่บ้าน ทุกๆบ้านเพื่อความง่ายสะดวกในการตัดไม้ตัดต้นไม้แต่งกิ่งในบ้าน วิธีการรับเรามาดูต่อวิธีการรับเลย เขาเรียกตะไบรับบ่ลูก ตะไบรับคมฟันเลื่อยบ่ลูก หรือว่าตะไบนี้มันใช้รับได้ทุกอย่างเลยเนาะ
อ่า เฉพาะอันนี้ครับต้นเฉพาะเลื่อยโซ่ได้ก็ได้อันไหนก็ได้เจอ
อ๋อเฉพาะ เหรอ มันมาด้วยกันเหรอลูก มาด้วยกันไหมหรือลูกซื้อเองต่างหากไอตัวตะไบรับนี่
ไอ้ ซื้อเองครับซื้อเอง
ซื้อเอง อืม ลูกบอกว่าจะเป็น อ่า ตะไบรับฟันเลื่อยโดยเฉพาะเลย เขาจะเข้าร่องกันได้พอดีเลย ทุกๆคนดูเข้าร่องกันได้พอดี อันนี้เป็นงานช่างสำหรับงานผู้ชายนะคะ แต่ก็มีผู้หญิงก็ทำได้ หนักกี่กิโลเนี่ยลูกประมาณกี่กิโล ถ้าแม่ทำได้ไหมสมมติว่าแม่เก่งเนี่ยแม่ทำได้ไหม
ประมาณ
ถ้าถ้าแม่เก่งถ้าแม่มีความกล้านี่แม่แม่เลื่อยเองได้ไหมน่าจะได้เนาะ
เกือบสิบบ่ ได้ครับ
เพราะว่าเห็นยายนงแกเลื่อยอยู่
ได้ครับ
ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ถ้าใจรักใจชอบไม่ใช่ว่าอาจจะทำได้เฉพาะผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงแกร่งก็ทำได้เหมือนกัน ตอนนี้กำลังลูกกำลังรับคมเลื่อยอยู่ เพื่อที่จะนำมาตัด ตัดให้สั้นลงนะคะตัดให้สั้นลง ง่ายในการเก็บไปกองไว้ ทำลาย คลิปนี้พามาดู การ ตัดต้นไม้ที่พาดสายไฟเพื่อความปลอดภัยแล้วก็พามาดู การรับคมใบเลื่อยด้วยนะคะสามารถทำเองได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งช่างถ้าเรารู้หลักการ
อืม
ดูวิธีการรับ ดูไว้นะคะผู้หญิงทั้งหลายถ้าบ้านไหนไม่มีผู้ชายต้องได้ทำเองนะคะดูวิธีการรับ ตอนที่เราซื้อเลื่อยมาครั้งแรกๆนี่ฟันเลื่อยเขาก็จะคมอยู่ไม่มีปัญหาแต่ว่าเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆฟันเลื่อยเขาจะสึกหรอ แล้วก็ตัดไม่เข้าใช้เวลาในการตัดนานนะลูกเนาะกว่าจะขาดเนาะถ้ามันไม่ไม่คมเนาะ
อืม ครับ
เออเราก็มาดูวิธีการ รับใบเลื่อย ดูให้ชัดๆได้ให้เข้าใจเลยนะคะ
อีกข้าง
พาดูชัดๆเลย คนที่เคยใช้เป็นประจำก็จะรู้ดีว่าใบเลื่อยคมหรือไม่คม จะเกิดความเคยชิน ลูกไปเรื่อยแล้วเมื่อกี้นี่บอกใบเลื่อยไม่คม เพื่อนชายมาอีกแล้วเอาอะไรน้อย ไผ่ <laughs> มาคุยเรื่องไผ่อีกแล้ว
โอ้ผมเอาไปเฮ็ดอัน ไก่ขามคว้างก็ซื้อ
<laughs> คลิปนี้ยายพามาสั้นๆนะคะถ้าชอบถูกใจกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
เอาลงอยู่ประมาณ
สวัสดีค่ะ
ของเจ้าของ